สวัสดีครับ บทนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำ Lab ACL บน GNS3 VM นะครับ โดยนะครับ ให้วาดภาพตามนี้นะครับ เอาเราเตอร์มา 2 ตัว เอา Linux Client มา 1 ตัวนะครับ โอเค อันนี้จะต่อจาก Lab Secure Shell นะครับ ทุกคนต้องไปเปิด Secure Shell Service ที่บนเราเตอร์ตัวนี้ก่อนผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไป show running ดู ผมมีการ config Secure Shell ไว้แล้วนะครับ มีการบังคับให้ Authent เรียบร้อยแล้ว AA Authentication New Model นะครับ มีการ config ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ การสมมติเป็น all กันนะครับ Show Control Plane Host Open Port เบื้องต้นนะครับ ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมเปิด service ไว้ ก็คือมี TCP port 22 Secure Shell นะครับ TCP 23 คือ Telnet อันนี้ดูว่าเปิดสวิตช์ไปแล้ว ทุกคนไปดูในบทของ Secure Shell เองนะครับ แล้วก็ Show IP Interface Brief ผมเซต IP ไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 192.1.1254 โอเคนะครับ ต้องเตรียมกับกันนะครับ ส่วนเราเตอร์ R1 เนี่ยเป็นเบอร์ 100 เราเตอร์ตัวที่ครับตัว Linux Client เนี่ยเป็นเบอร์ 200 นะครับเราเตอร์ R1 นะครับ ทดสอบว่า ping ได้ก่อน 192.168.1.254 อันนี้ ping ได้นะครับ Telnet ดูนะครับ 192.168.1.254 นะครับ user admin password Cisco นะครับ admin นะครับ password Cisco นะครับเห็นนะครับ enable Cisco นะครับ อันนี้ยืนยันว่า Telnet ได้นะครับ ผม exit ออกมานะครับ เมื่อกี้ Telnet ได้นะครับ ต่อไปลอง Secure Shell ดู เดี๋ยวใช้ ssh -l นะครับ user Jodoi แล้วกัน ผมสร้าง user ไว้2 user นะครับ เวอร์ชัน2 ตามด้วย AP อันนี้ยืนยันว่า Secure Shell ได้นะครับ password เป็น Cisco เหมือนกันนะครับ enable Cisco นะครับ exit ออกมานะครับ ส่วนตัว Linux Client นะครับ ทดสอบเหมือนกัน Linux Client Set IP ก่อนนะครับ แล้วก็ ifconfig ดูนะครับ IP มันหนึ่งผมลอง telnet เหมือนกัน 192.168.1.254 ได้นะครับ user admin password Cisco นะครับ exit ออกมานะครับ เหมือนกันครับ Secure Shell ก็ SSH เอาเป็น Jodoi at นะครับ 192.168.1.254 นะครับเป็นมา Secure Shell ได้นะครับ password ก็ Cisco นะครับเห็นไหมครับเข้าได้นะครับ exit ออกมา โอเค อันนี้ยืนยันว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ทั้ง 1.100 และ 1.200 สามารถ telnet ping แล้วก็ Secure Shell เข้าเบอร์ 1.254 ได้ โอเค ผมก็มาสอนทำ ACL บน Router Cisco นะครับ บน GNS3 ให้ดูนะครับ ACL บน Router Cisco นะครับ เราจะ config เป็นนะครับ config ได้ 2 แบบนะครับ access list นะครับก็จะมาให้ดูนะครับ อันนี้ config แบบตัวเลขแบบ number นะครับ ถ้าใช้ 199 เนี่ยเป็น standard ACL นะครับ ใช้เบอร์ 100 199 ได้เป็น Extend ACL แต่ถ้ามากกว่านี้ก็ตามนี้นะครับ 1,300ถึง 1,099 นี่คือ standard ACL เหมือนกัน หรือ 2,000 ถึง 269 ก็เป็น Extend ACL เราพูดถึง IP ACL นะครับ ทีนี้ผมจะ config แบบ name ACL ให้เริ่มต้นด้วยว่า IP access list นะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับ ผมจะทำแบบ Extend วันนี้จะทำแบบ Extend ให้ดูก่อนนะครับ แบบ standard เอาไว้คราวหน้ากันนะครับนี่แบบ Extend นะครับ Extend ผมก็ตั้งชื่อขึ้นมาสมมติตั้งชื่อว่า test ACL 1 นะครับ ผมตั้งชื่อนะครับ ผมก็สมมุติผมจะปิด telnet นะครับ ปิด telnet ผมเปิด telnet แค่เบอร์ เดี๋ยวดูก่อน ผมจะให้ telnet ได้แค่เบอร์ 200 เบอร์เดียว เบอร์ 200 เบอร์เดียวนะครับ เบอร์ 200 เบอร์เดียว ผมก็ permit TCP นะครับ host 192.168.1.200 ไปที่ host นะครับ 192.168.1.254 EQ 23 นะครับ แล้วก็ deny นะครับ ผมจะ deny นะครับ TCP any any นะครับ EQ 23ผมก๊อปให้ดูกับว่าที่ผมทำแบบนี้นะครับเราเห็นความแตกต่างนะครับ มี permit host โอเค นี่ซ้ำกัน อันนี้ต้นทางนะครับ permit host ต้นทาง ปลายทาง port 23โอเค นะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้ อันนี้ของ Telnet นะ ส่วน Secure Shell เดี๋ยวให้กลับกันนะกัน นะครับ Secure Shell เนี่ย ผมจะเปิดแค่ เดี๋ยวสับกันนะ เอาสับกันนะครับ นะครับ เดี๋ยว Secure Shell ผมจะ permit แค่ host เบอร์100นะครับ port 22นะครับ แล้วก็ deny GB นี่22 deny ICMP any any นะครับ แล้วก็ permit IP any any ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าผมเซตอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ เรากำลัง config name ACL แบบ extend กันอยู่ ตัวนี้ที่ผมมี permit ตัวนี้เพิ่ม host นะครับ จะได้เห็นความแตกต่าง เดี๋ยวตรวจสอบด้วยการโชว์ดู แล้วก็ deny ICMP โอเค นะครับ คู่นี้คือ อนุญาต Telnet แค่เบอร์ 200 อันนี้ตัวนี้ อันนี้อนุญาตเฉพาะเบอร์ 100 เป็น Secure Shell นะครับ จะกลับกันนะ ส่วน ping ห้ามทั้งหมดนะครับ การ config อาจจะบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบว่าทำถูกต้องหรือเปล่า ใช้คำนี้ครับ show IP access list นะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้ ตรวจสอบว่าถูกต้องไหม นะครับ ตรวจสอบดู นะครับ เงื่อนไข Telnet นะครับ Telnet คืออนุญาตเบอร์ 200 ส่วน Secure Shell อนุญาตเบอร์ 100 นะ ส่วน ping ห้ามทั้งหมดนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่ 2 ก็ไป on ตามภาพเนี้ยผม on ที่ขา Gigabit 0 เป็นขา in นะ G 0/0 เป็นขา in เมื่อกี้ตั้งชื่อตัวนี้ไว้ นะครับ ผมก็ config เหมือนเดิม Interface Gigabit 0/0 นะครับ IP Access Group ตั้งชื่ออะไรไว้ก็ใส่ตัวนั้นนะครับ ขา in สองขั้นตอนครบถ้วน เดี๋ยวก็จะมาดูผลกันว่า ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ สองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ประกาศ ACL นะครับขั้นตอนที่ 1 ประกาศ ACL ขั้นตอนที่ 2 นะครับ on ACL ACL มาดูผลนะครับ เริ่มต้นที่ Telnet ก่อน ไอเบอร์ 200 จะ Telnet ได้นะครับ แต่ Secure Shell ไม่ได้ เราก็มาดูเบอร์ 200 คือเบอร์นี้ Linux นะครับ ตัว Linux ดูก่อนก็ได้ Linux นะครับ เริ่มที่ ping ก่อน ping 192.168.1.254 ping ไม่ได้นะครับ ping มันจะค้างมาเลยนะครับ100นะครับไอตัวกด Ctrl C ไปว่ามัน ping ไม่ได้อย่างครับมันค้างมาเลยนะครับ แต่ว่า Telnet Secure Shell ก่อน Secure Shell ก็ไม่ได้ เพราะว่าเบอร์นี้นะครับ Secure Shell เนี่ยได้แค่เบอร์ 100 นะครับ เพราะฉะนั้นในนี้ให้ดูนะครับ Linux นะครับ ping ไม่ได้ ping ค้างนะครับ Secure Shell ก็ไม่ได้ แต่ถ้า Telnet นะครับ Telnet ได้นะครับ Telnet ได้นะครับ m c o นะครับสำเร็จนะครับ ต่อไปตัว R1 นะครับ R1 เนี่ย ping ไม่ได้เหมือนกัน 254 นะครับ ping ขึ้นไปตัว U นะครับ U ก็ไม่รู้จักนะครับแต่ Telnet ได้ไหม Telnet ก็ไม่ได้นะครับ Telnet ไม่ได้ แต่ถ้า Secure Shell ต้องได้ เห็นไหมครับ admin นะครับ user ผมจะไว้2อันนะเอาที่ดี password เป็น Cisco นะครับ เห็นไหมครับสำเร็จนะครับผมกลับมาดูที่ตัวนี้ ผมโชว์ดูว่าโชว์ IP access list นะครับยังมีคำว่า match นะ match หมายถึงว่ามีคนเข้ามาใช้นะครับ match กับเงื่อนไขไหนยังไงนะครับ โอเคนะครับ show user ดูนิดนึง ใช้ command who อันนี้ใช้ who นะครับ เห็นไหมครับ มีการรีโมทเข้ามานะ เข้ามานะครับ โอเค โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้ทำแบบตัว ACL นะครับ 2 ขั้นตอนนะครับ ผมโชว์นี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ test นะครับ test ทดสอบนะครับโอเคนะครับ การเปิด service ก็ไปดูวิดีโอการเปิด Secure Shell ก่อนนะครับ แล้วก็ทดสอบดู 2 ขั้นตอน 2 ขั้นตอน ตรงนี้ขอลบทิ้งแล้วกันได้ดู 2 ขั้นตอนโอเคนะครับ แล้วก็ตอนทดสอบก็ดูว่ามีการใช้ไหมนะครับ มีคำว่า match match คือมีการมาตรงกับ ACL มาแล้วนะครับ มีการ test นะครับ ping ไม่ได้นะครับ ping บล็อก ping ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ วันนี้คงได้ฝึกฝนทำแบบเรื่อง ACL กันพอสมควร อันนี้เป็น Extend ACL แบบ Name ACL นะครับ ตั้งชื่อตัวไหน ก็ on ตัวนั้นนะครับ ตัวอักษรเป็น case sensitive นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เซตได้ถูกต้อง โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอตัวต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ